สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ การทำบาร์โหนที่บ้านในราคาประหยัดนะครับนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีข้อต่อนะครับ ข้อต่อที่ยึดกับตัวเสาบ้านนะครับสองตัวนะครับ ข้อต่อหนึ่งนิ้วแล้วก็ท่อสแตนเลสนะครับ ก็วัดความกว้างระหว่างเสานะครับ แล้วก็ไปให้ที่ร้านเหล็กร้านที่ขายนะฮะตัดมาได้ ตรงนี้ผมใช้ประมาณเมตรห้าสิบนะครับหนึ่งเส้นนะครับ ทีนี้เวลาโหนไปสักพักเนี่ยมันจะเจ็บมือนะครับ ก็ไปหาฉนวนของท่อแอร์นะครับ มาใส่เอานะครับ ตามขนาดเลยหนึ่งนิ้วนะฮะก็ไปหาที่ร้านเขาให้มาฟรีนะฮะรวมก็ประมาณที่ใช้ตรงนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ เริ่มแรกนะครับเราจะวิธีการทำนะครับ เริ่มแรกเราจะมาวัดความกว้างระหว่างเสานะครับ ว่าได้เท่าไหร่ แล้วก็กะกะนะครับ ความสูงที่จะเจาะยึดตัวข้อต่อนะครับ ก็เอาให้มันสูงกว่าที่เท้าเราจะถึงพื้นนะครับ เวลาโหนก็คือเท้าจะไม่ถึงพื้นนะครับ ตัวนี้ผมใช้ความสูงประมาณสองเมตรสามนะครับ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ก็เจาะยึดพุกนะครับ ทีเนี้ยวัตถุประสงค์หลักนะครับ ที่ใช้ทำตรงนี้ก็คือ ผมเนี่ยปวดปวดหลังนะฮะปวดกระดูกก็เลยลองมาลองทำที่บ้านนะครับ จะได้ไม่ต้องไปหาตามเอ่อยิมนะครับ เดี๋ยวมาดูนะฮะนี่เป็นข้อต่อที่จะยึดกับผนังนะครับ ก็ยึดพุกกับน็อตสี่ตัวนะครับนี่นะครับฉนวนหุ้มท่อแอร์นะครับ จะได้นิ่มนะครับ นะครับ ของผม หลังจากที่ใช้งานมาสักพักหนึ่งครับ จะเห็นเลยว่ามันตกท้องช้างนะครับ ค่อนข้างแอ่นนะครับ เพราะความกว้างความกว้างเสาเนี่ย มันเมตรห้านะครับ ค่อนข้างกว้าง ปกติอยากให้ถ้าทางบ้านนะครับ ใครจะลองทำนะครับ ก็อยากให้หาความกว้างไม่เกินเมตรยี่นะครับ หรือเพิ่มขนาดเสาให้เป็นนิ้วครึ่งนะฮะ จะดีกว่านะครับ แข็งแรงกว่านะครับ สำหรับใครที่ อยากจะออกกำลังกายหรือว่ามีอาการปวดหลังนะครับปวดกระดูก ลองดูนะครับลองทำดูขอบคุณครับ